สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเกมสล็อตในเวอร์ชันพลังสุดยอดนะคะ เรามาลอง test อันใหม่กันเนาะชื่อเกมว่าพลังสุดยอดเรามาเริ่มเครดิตกันที่ หกพัน บาทนะคะ แล้วเราก็หมุนไปเรื่อยๆ แล้วเรามาทำให้มัน win up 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 บวก หกพัน up up กันเรามาดูกันว่าไอ้พลังสุดยอดเนี่ยเวลาหมุนแล้วมันจะเป็นยังไง มันก็จะเป็นเหมือนรูปเรือใบเนาะเอฟเฟกต์เขาก็งงเหมือนกันทำไมชื่อพลังสุดยอดอาจจะแบบ มี story ใดๆ เอาแนวจีนๆหน่อยนะคะ feel ขลังๆ ก็มาดูกันนะคะว่าเราจะมีโอกาสโบนัสมากน้อยแค่ไหน หมุนไปเรื่อยๆ เล่นง่ายๆ สบายๆ เหมือนทุกๆ ครั้ง ใครที่ชอบการเล่นของเรานะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe และกดติดตามด้วย เนี่ยมันก็จะบวกยอดแบบนี้ของมันไปเรื่อยๆนะคะ หมุนไปค่ะ หมุนไปอย่าได้หยุดอย่าได้พักนะคะ วันนี้ถ้าไม่เกิน หกพัน up เราไม่หยุดเล่นนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเราจะสามารถ อุ้ยได้โบนัสแล้ว เราจะสามารถอัพเครดิตไปได้เยอะมากแค่ไหน โอ้ ได้รางวัล ยี่สิบ สนามเกมฟรีนะคะ แล้วก็ปั่นฟรีไปเลย ยี่สิบ สนาม เราก็จะมีโอกาสได้โบนัสค่อนข้างมาก แค่เนี่ย อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะชาร์จมาเยอะๆเยอะๆหมุนไปหมุนมาเดี๋ยวมันก็เกิน หกพัน up ค่ะทุกคน เราเล่นอย่างนี้จนชินจนเป็นปกติอะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ เริ่มกันเลยจ้า อุ้ยชนะสามร้อยกว่าเลยเหรอ นี่ขนาด spin ฟรีนะเนี่ย เราไปดูกันค่ะ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะ ก็สามารถเข้าไปตามเล่นกันได้ พี จี เท่านั้นนะจ๊ะ เล่นแล้วสนุกเล่นแล้วปัง อย่าบอกใครล่ะ บอกเพื่อนได้แต่อย่าบอกใคร อ่ะ หมุนไปเรื่อยๆเลยค่ะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมตอนจบกัน เพราะว่าเราจะปั่นให้ได้มากกว่า หกพัน up อยู่แล้ว จริงๆเครดิตเดิมมันไม่ใช่ หกพัน นะ เราเริ่มปั่นจากที่แค่ร้อยกว่าร้อยกว่าๆเอง แป๊บๆมันก็บวกมา หกพัน ถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะเนี่ย โอเค เราไปดูกัน ยังไงก็สำหรับวันนี้นะคะ ฝากไว้เท่านี้ ไปติดตามชมกันว่าตอนจบมันจะบวกเครดิตได้เท่าไหร่ ก็มาพบกันในเกมหน้าเราจะเอาเกมอะไรมาให้เล่น เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ บ๊ายบาย ไปดูกันต่อเลยจ้า